สวัสดีจ้ายายปึ่ง ชาแนล มากินข้าวกับหมู่กับฝูงพี่น้องขา คือเก่าหม่องเก่าเด้อ ร้านค้าเจ๊ติ๋มก็สรเดชรูปหล่อ นี่เห็นบ่นี่ หุ่นหล่อบ่ เสียบ่
เฮ็ดให้กินแซ่บ
เอา ผู้หนึ่งย่านกล้อง <laughs> แต่นี่ตุนนะ
ย่านคือกัน จะปึ้งปึ้งกับย่านกล้องคือกัน
ขี่มาเลยเนี่ย คือไงเนาะ
ผู้หนึ่งย่านกล้องพี่น้องขา บ่อยากไปใกล้เพิ่น
ขี่ผักแถวขึ้นมานั่งทั้งกันเลยครับ
เห็นเจ๊ติ๋มเห็นอยู่ดอก โอเค ยาวซะละล่ะ
ยาว
ว่าเราบอกยังก็ได้ โอ้ย เขาบอกไปเฮ็ดจังไดนี่
ใส่กะละมัง
ผักเด้อพี่น้องขา
ตักกระชากมาไป
เอาอันนี้ของสวยๆ เอาน้องติ๋มมานั่ง
ไม่น้ำมาแห้งเนาะ
ไก่ในจักหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ เอฟซีทั้งหลายทั่วประเทศ ต่างประเทศ ในประเทศอเมริกา ด้วยกัน สวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษ แคนาดา สู่ผู้สู่คน ผู้ใดเบิ่งยายปึ่งชาแนลอยู่บ่ชัดเจนไปแล้วขอโทษให้เด้อจ้า
ไปเบิ่งยายปึ่งชาแนล ขอให้เฮงๆ รวย
ๆ อันพ่อตอบตัวว่ามันเป็นยังไง ที่เขาบอกว่าเขาก็เห็นเขา เขาไม่อยู่ข้างหลังผมบอก ขอโทษขออภัยไปเบิ่งใหม่ก็ได้ เป็นจังไดวะ
มันข้างหน้าอยู่
โอ้ แม่นอยู่ โอเคอยู่ เดี๋ยวเอายับไปใกล้ก็ได้ดอก มันบ่เห็นบ่ได้เด้อ ขอโทษเด้อจ้า จังใดก็ได้ มันกลางคืน เป็นใดมันอยากมาหาหมู่เพิ่น เชิญมาบ่ได้ก็บ่พลาดดอก เพราะอยากแล่นมาก่อนมันเชิญพี่น้องค่ะ ไอ้น้องสินั่งใส่
นั่งนี่แหละ แยกไปเนี่ยมา
นั่งนำผัวนี่ใกล้ๆ กัน
อยู่ไสบ่
อยู่ไส เออ บ่มีผัวเนาะ
บ่มีผัว บ่มีผัว มีเมีย
เจ้ามาจกเอาทั้งหมด เจ้ามาใส่ไป
จกไปเนี่ย
เอามาจกเขาให้
เออ ขอโทษขออภัย อยู่นี่บ่เคยมีผัวจักคน
คนโสด คนโสด
มีแต่คนโสด
แต่คนโสดจ้า
มื้อนี้ฉลองโสด
ฉลองโสด พาลงไปเด้อ ผัวได้ยินนำมานำอยู่เด้
กินแล้วสิพาหมู่ไปนำขาผัว
โอ้ย เว้าแล้วคือสิม่วนเนาะ ไปเนาะ
เอาบ่
คุยกันไปเด้อพี่น้อง คุยไปซื่อ มีหยังเกิดขึ้นดอกในกลางกอไผ่ โอ้ ในกลางบ้านนี่ เอาละบ่อีหนูช้อนน่ะ เอาบ่นี่ เอาส้อมบ่ เอาส้อม
ซ้อน ซ้อน
เอาซ้อน
บ่นอนบ่มีประเดี๋ยว
คือบ่บอก
เอาคือวางซั่น เป็นหยังคือวางบ่มีปลาแดก
เขาบ่ได้ปลาแดกใส่ได้ เขาใส่น้ำปลา
เอา
อะไร
มา
เดี๋ยว
เอาตอระเดชเอามาหาทางปึง
กินข้าวโพดซอยกันบ่
ต้มยำนะ
อันไหนบ่ได้ใส่ปลาแดก
โอ้ยใส่
พี่น้องกินมึงย่างไปเบิ่งกันน่ะ
วางไว้หั่นล่ะ
เจ๊ติ๋ม ฮะ ย่างไปเบิ่งกันน่ะ คุณพ่อพอได้สีอยู่
เห็น เห็น เห็น
เห็นอยู่บ่
เห็น
เอาใส่แล้วอยู่ใส่ ใส่
นั่นเดี๋ยวยกมือบายบายอยู่นั่น
แม่นอยู่บ่ โอ้ มันตาถั่วบ่ทาอ่านหนังสือคือเก่งแท้ แม่นเห็นอยู่มันบ่นี่
เห็นเห็นนั่นน่ะเห็น
แม่น
มาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวนำกัน
โอ้ มันยังสิคือตาดีแท้ มันให้อ่านหนังสืออ่านบ่ บ่เห็นโค้งเห็นหยัง ขอโทษนะจ้า นั่งแบบสบาย ชาวนาหากินสบายสบายแล้วจ้า อาหารว่าหันเดี๋ยวมาฟูใส่
อันนี้ซุปหน่อไม้ เอาให้เอฟซีของยายปึ่ง ชาแนล
โอ้ย เป็นตาแซ่บคักกะยังนะ ไม่ผู้นั้นไปใส่เนาะบัดทีนี้ เอ้า คือบ่อยู่ใกล้ๆ ผู้นั้นคือสิถึงครับ
อีหยังถึง เจ้าอันนี้มาถามมันกินนะ
ได้
ต้ม
อื้อหือ อื้อ
อีหยัง
อื้อหือ
น้ำบ่
โอ้ย กินข้าวแซ่บซะแล้วพี่น้องค่ะ
กินกระวงนี่เลยย่างดู
โอ้ย บ่อยากเน้นไฟเดี๋ยวผู้ขานี่ โอ้ย รู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นพี่น้องค่ะ บ่ค่อยอยากนั่นปานใด นี่ซ้ำนี่ก็พอแล้ว บ่ได้
พี่น้องคะ
บ่ได้
ช่องยายปึ่งชาแนลกินดูว่าแม่นหนังช่อง 7 ค่ะ
ขอเกิดแล้วค่ะ
เปิดกล้องมาได้ก็กินบัดนั้น
จักเป็นยังไง
จักเป็นยังไง
เปิดกล้องได้กินเลย ว่ากินยังไง คุณนายสรเดชเฮ็ดให้กินเนาะ เฮ็ดแซ่บคือหยัง
ว่าได้ยังให้เขาขอแซ่บสิ
ได้หยังเฮ็ดให้กินกิน
เฮ็ดไว้พร้อมเนี่ย เฮ็ดไว้เฮ็ดแซ่บพร้อมสะอาดพร้อม
ถ้าแม่นไก่น้อยก็สิเปลี่ยนเอาซะดอก วันนี้มันแม่นคน เลยเปลี่ยนบ่ได้
ตั้งมาเป็นคือไก่น้อยสิ
เจ้าเอาเด้ เบิ่งไปเบิ่งมายายปึ่งมันก็บ่มีหยังเนาะ เพราะว่าเฮ็ดไปเฮ็ดไปม่วนไปซื่อ อยู่บ้านเลยไปเฮ็ดเสียไหม เฮ็ดจังได๋
เจอมาเขาคือ
ไปมาบ่สู่ยายนี่เลย
ก็บ่ได้ไปไส ก็มาแต่นี่
บ่ไปไส
ก็มีเฮียนก็มานี่
ก็สิเว้าหยังให้เฮาสิ บ่มีแนวสิเว้าให้ดอก
กิน
เอ้า กูก็กินแล้วเนาะ
เอ๊ะ กินก่อน
กินเข้าไป
กินมาเลย อ้าว อันนั้นนี่ก็บ่กินเสียเขียวๆ
ย่ำเข้าไป
กินแล้ว
เดี๋ยวกูนั่งค้าขาเอง แต่จ้า
อีลำยองเมาอ่ะสิ
ถ้านั่งขา
กินแล้วหัวหน่อย
กินได้กิน
มันอยากอะไรเหรอ หาหัวเท่า
เฮ้ยบ้าผัวสาวนั่งยิ้มย่างย่างอยู่ข้างกำแพง
เอาไปแมงเด้อ
แข่งเขาแล้ว
ลูกเมียอยู่บ่ ตุ้มไปก็ตุ้มอยู่บ่
บ่เพราะว่าจูเขาบ่ไปหรอกเขาลูกเขาไปน้ำเด้อผู้ใดอยากม่วนมาทางพี่
มันผู้ใดอยากม่วนให้เจ้าป๋าเมียมา
เจ้าคันเจ้าอยากม่วนมาป่าเมียมาเด้อ
ป๋ามาป๋ามาเลยอ้าย
ป่ามาเลยไอ้ป่าหยังล่ะ
ป๋ามาเลยเอาเข้ามาดิครับ
เขาเอาอีกเลย
นี่ว่าอีกแพ้ผ้าว่าอีกดิ
แม่ง
เอาหอมมาเลย
มันว่าป่านั่นพู้นแหล้วบ่ว่านั่นแหล้ว
เอาตัวเอง
ว่าเขาบ่เว้าเด้อน่ะเกลียด เขาว่าลำเนาะเว้าเลยเลยเนาะ
ขิงก่อน
มันขิงเลยนะนี่หยังวะ
ขิง
โอ้ย
อันนี้ก็ใส่ขิง
ผักไฟลวกแบบนี้
ก็ไก่สดก็มีครับ ดึงออกมาเลย
ใบ
หอมมันเดือดเลย
แก้ท้องอืดนะ
ผัก
มันยกถือว่าหลังคือบ่ได้
ผักปลอดสาร
ใส่ตา
มาเด้อแพ้วลูกหลานกินข้าวนำแม่ แม่ซุปหน่อไม้
โดนเขาโดนเลย
มาเด้อแพ้วเอ้ย เอาเด้อกับบักหลาอันรูปหล่อแหมกับบักหลาอันหน้าย่อยๆน่ะคือว่าไงก่อน
ป๊อป โมเดล
โมเดล
ต้นกล้า
ต้นกล้า บ๊อบแพ้ว แพ้วพันธุ์พอไปเที่ยวนำกันเฮ้ยไหลมาเอาอย่าไปเนาะ
รถเต็มก่อนที่
มาไปเอ้ยลงเห็นน้ำเหมือนกัน
รถอยู่ไหนเต็ม
เอาสัญญาณขี่มันโดดเนาะหันไปเนาะมันสูงกว่าหมู่
เต็มบ่ นี่ก็ซ้ำเนี่ย
ไม่เห็นเวลา
มันอยู่ประเทศใดล่ะ
เอาเอ๊ะเขาอยู่ไสวะ คุณมาอยู่ลาเดี๋ยวไปอยู่ไสวะตอนนั้นนะ
บ่ค่อยรู้
เขากรีดยาง
ตอนนั้นแกว่าท่านมาพี่ปานใด
เขาอยู่ไส
มันกรีดยางข้าวยาก
มาอยู่ มาอยู่แต่ว่าบ่ได้มาอยู่เนาะ
มันบ่ค่อยได้ไป
เสียดายเนาะ
ไปงานหน้าก็ได้
ยังล่ะ
นัด
ตกใจเบิด
คำเขาใหญ่ๆแม่ล่ะ คำเขาใหญ่ๆแม่ล่ะ
อย่าไปกินคำใหญ่เขา
เอิ้นสาวโลกกินน้ำ
กินคำน้อย
ๆ เอิ้นสาวโลกกินนะ มาเด้อที่รักเลย ที่ประเทศนอก อุ้ย มันเกี่ยวเดี๋ยวเท่านี้ว่าแท้จริง
เกี่ยวกับเกี่ยวแต่ปาก
เกี่ยวปากจะไม่ได้ไปใส่ นี่เราประเทศนอกมาบ้านหลังนี้อะ
นอกบ้าน เขานอกบ้าน
หลังนั้นก็อยู่หุ่นเลยอยู่ป่าเหรอ หลังน้อยๆ
อันนั้นรีสอร์ท
นี่เขาว่าคนเที่ยวป่า ไปบ่ได้เลยเว้าก็เอา
เด้อกินกับซุปหน่อไม้ กินบ่ได้คืดได้เคียง กินกับลาบงัวนั้นคิดย่านมีพยาธิ
ไอ้เว้าไทยหัวอีหยัง บางทีก็แซ่บตัวมวน
แซ่บเนาะ
มันแซ่บเนาะ มันเฮาขวางตู้อยู่บ่ล่ะ นี่ไหม
บ่
ผู้หญิงสามคนล้อมผู้ชายผู้เดียว
เป็นไหนตายมื้อนี้
ได้แต่เต่าที่
ตอนแรกเด็กตายมื้อนี้
ผู้หญิงล้อมด้วย
ล้อม
ดาวล้อมเดือน
ดาวล้อมเดือนซะแล้ว
มันต้องอิจฉาป๋าเดชนะสิ
หาใช้ได้สิ
เจ้าเจ้าเปิด
บ่พอใส่สิ
เจ้าก็พอ
ผู้หญิงล้อมแอวล้อมคางล้อมคางล้อมแอว
นี่ผู้นี้เขาเจ้าได้ผู้บ่าวสำหน่อยเขาได้มาหุ้มรุมมันเนาะ
กลับกัน
มันกัดกันผู้ใดก็มาโหใส่โหใส่แบบเฒ่าก็เฒ่ารอบัดมันจะผู้ห่มบัด
เฮ็ดกับข้าวเก่ง
ก็เขาเก่งหาใส่ได้จิ
แซ่บก็แซ่บหาใส่ได้
เขาแปลกกว่าหมู่ที่เขาไปทุกวัดเลย
สะอาดก็สะอาด
นี่มาเขาแปลกกว่าหมู่
แจ้งหยัง
เขาท่วง
ฮะ
เขาเอาโลกเลย
โลกเย่ไงกินเขาดีๆเนาะมันเป็นอย่างนี้หายากเลย
ผู้เฒ่าท่าโลกเลยว่า
โอ้ท่าน
กินให้มาแปลง
ถ้าโลกกับยาให้กับข้าวแซ่บสะอาดก็
แม่นเลยเออมองเลย
เอาปลาเดชแล้วข้าวสะอาดนะ
ตั้งชื่อไหม
โอ้ยบ่มีผัวต้องเฮ็ดจังได๋สิได้คุย
เดี๋ยวมาสวดดิ
ให้คุยแน่เด้อ
คุยเลยเด้อ
นี่นั่นมีผัว
บ่
ให้คุยแน่เด้อ
หุบมาหุบมาหุบมาล้มล้ม
แย่งกันแย่งกัน
กะใหญ่เลยเว้ย
แม่นบ่สู่เฒ่าๆทั้งพี่บ่ล่ะเฒ่าๆทั้งพี่น้ำเว้ยเราเลย
โอ้ข้าผู้น้อยขอคารวะ
กินได้เปรี้ยเปรี้ย
ยอมแพ้แม่นบ่
น้ำแผ่
จากบ่มงอกแซ่บเลยแซ่บกินก็แซ่บบ่มงอก
ไม่ได้ถามแซ่บพี่ดอกมันเฮ็ดแซ่บ
ที่จริงเขาก็อยากชวนมาอยู่
มันเรื่องเพียวมากเหรอ
ประเทศนอกเขาเจ้ากินบ่ได้เด้ เดี๋ยวห่าง
กล้า
แต่ห่างกว่า
ของเฮากินข้าวแบบพื้นๆพระเจ้ากินช้าแล้วน่ะกับข้าว
เอาน้องน้องเจ้าของที่นั่นมา
ผักกะหลาย
ขอพื้นบ้านมันไปตรงคำสั่ง
ไปงาน
กินอยู่คุณก็จิ
จังหวัด
เมื่อใดก็เจ้าจะเอาไป
มันหลายศพสองศพสามศพ จังว่ากินแล้วสินำพาขาครอบครัว
อันว่าสิไปผ่าบ่นำดอก
ย่านสิ ย่านสิ
กินแล้วครับ
กินผักเยอะ
ปลาแห้งครับ
ใบบักตูมพร้อมพี่น้อง
ๆ ผักปลอดสารพิษ
เป็นยาเลยนี่
ใบบักตูมพร้อมพี่น้อง
บ่ได้ฉีดยาจักอย่างเนี่ยผักซุมนี่
เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนี่ที่เห็นอยู่ในนี่ อันนั้นก็แม่น
อันนี้ใบขิง
บ่ต้องอิจฉาเด้อค่ะ กินเพื่ออยู่ค่ะ
อันนี้ใบหัวเสือ
พวกผู้ไทยเพิ่นเอิ้นว่าจังได๋ อันมันขิงป่าเด้ เคยเห็นขิงป่าบ่ ขิงไผ่น่ะ แต่ว่าอันเขาออกกิน คันจำบ่ผิดแม่นบ่าวแดงว่าคือจังว่าข่าป่าหรือหยังจักอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นขิงไผ่ ขิงไผ่เด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่จัก สิเป็นคล้ายๆ กับอัน
ใส่ขิงไผ่น่ะ จับขึ้นมาให้เบิ่งกันน่ะ
ฮะ ใบเขาสิเป็นคล้ายๆ อันนี้ แต่ว่ามันสิมีสีขึ้นมา
ไอ้นั้นเขาเรียกอีทือ
บ่แม่น ขิงไผ่ แบบว่า เคยเห็นแล้วอยู่บ้านเก่าเจ้าของ เต็มป่าอยู่ ใบคือใบไผ่เป๊ะ แต่ว่าเฮาดึงหัวออกมานี่มันสิเป็นเหลืองๆ กัดกินหัวนี่ เพิ่นว่าคล้ายๆ กับว่ามันแก้ยุง บาดมันสิมีดอกขึ้นมาคือปลีกล้วยนี่ แต่มันเป็นแบนๆ แต่ว่าบ่กลมคือปลีกล้วย แซ่บหอม เวลาเฮาทอดมันเป็นกรอบๆ แต่ว่าใบมันสิหยาบอยู่ แต่ว่ามันหอมอีหลีเด้ หัวมันมื้อน่ะ หอม
เอาไปกิน
พี่น้องมันเคยกินบ่ล่ะคะ
เคยกินบ่
เออ
พี่น้องทางแฟน
อยู่บ้านเนาะ แล้วบ้านหันแต่มีแน่นอน
พี่น้องทางแฟนคลับเคยกินบ่ยายปุ๋ย ถามเพิ่นแด่
แต่ว่าบ้านเขาบ่กูดบ่มี แต่ว่าทางโคกสี อันโดนนะแม่ เซาเหล้าเคยบ่ เซาเหล้า เคยไปบ่ เซาเหล้า เซาเหล้าลำแขกน่ะเคยไปบ่
เอ้า
นั่นละป้านั่น
วางคาง อ่ะ จานวางคาง
เออ ว่าแน่ว่าแล้ว มันเป็นจังได๋กันเนาะ
เป็นมาเริ่มเติงเต็งอยู่ติ
เพื่อบ่มีน่ะ แฟนมีเนี่ย เอ้า แฟนไผบุ คนคือว่าไปมาแต่แก่ๆ มาเออ
นี่ก็กินแล้วก็ได้
เออ อำไม่ว่าฟัง เอาของแท้เนาะ ผู้ใดตัวเป็น
มีคนกินแล้ว
เขาจะกินแนวบ่ได้ได้บัดฮู้เนี่ย ไอ้แว่นมันเป็นใครวะ
เออ ทำไมผู้หญิง
ของใครกันแน่วะ
ทำไมผู้หญิงรุมล้อมสิ
ป๋า ป๋า เจ้าสัว
เจ้าสัว ในหัว
ไม่ต้องอยาก ไม่ต้องรู้หรอกป๊าป๊า
ในหัว ในหัว
ป๊าป๊า
ไม่ต้องรู้ป๊าป๊า
อันนี้เป็นป๊าป๊า
เออ เขาก็บ่ให้กินเด้ เขารู้ โอเค ขอบคุณหลาย
อันนี้ป๊าป๊า อันนี้เบบี้ อันนี้เบบี้ เบบี้
เอิ้นมันยาซะ
แซ่บบ่ข้าวแลง
หวานลอยๆ ฮะ
แซ่บบ่
แบบอันไหน
ข้าวแลงแซ่บบ่
แซ่บ ไม่ เอ้า
กินรสเดียว
บ่เรียกเลยบ่หั่นน่ะก็บ่เอาว่ะ
เขาอยาก
บ่แล้ว
ยาชูกำลัง อายุวัฒนะ
ได้กินข้าวหลายกินผักกับเนื้อกิน
ลูกสาวหอนบ่ห้าม
อืม
ไปย่านตัว
ความสุขแม่เนาะ ความสุขของแม่เนาะ
อืม
เปรี้ยวหามบ่
เดี๋ยวว่าเขาเบิ่งไปเบิ่งมามันก็
โอเคอยู่
โอ้ส่วนตัว
คนไหนรักแม่คนนั้นเจริญ
มันเปรี้ยวหามบ่
รักพ่อรักแม่
บ่เนี่ย
เขาไปนอนเลย
ยังมันนะว่ายังเขาแหละ
ป้าเรียนแมบแล้ว
แบบนี้เลิกปะ
สงสัยฝนตกข้างอื่น
อันประเภทนี้พาเฮ็ดก็เฮ็ดนู่นล่ะประเภทนี้บ่พาเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้เนาะเฮาผู้หญิง
เอาอีกเด้อข้าวเหนียว
ขนาดกูหามมันก็ยังบ่อยู่อยู่แม่นบ่
นะ
สมัยนี้สมัยใหม่สมัยอีหยังบ่จรวด
ตั้ง สมัยยุคพัฒนา
ว่าอืม จักหน่อยก็ขาบานก็เข้ามาอีกเลย เดี๋ยวนี้มีขามาเข้ามาขา
ย้อนยุคไปแล้ว
เออ
ย่อยมาแล้ว
เออมันมีแหละ
อืม
ขาบาน จะมีอยู่เด้
มีแล้วเดี๋ยวนี้ขาบานใหญ่กว่าแต่กี้พร้อม แต่พุ่นเจ้าของก็ใส่ขาบาน
กางเกงมาใหม่บ่
มาใหม่
เด็กน้อยจนย้านเนาะขาบานใหญ่ซ้ำเอาออกมาใส่กระโปรงเด็กน้อยประมาณ3 ปีใส่ได้เลย
อืม
ขาบานนั่นน่ะ
เออ
เฮ็ดเป็นกระโปรง
บาดเขาเจ้าใส่เกือบอันเกือบตึกไป
ได้ เออใส่เกือบตึกสูงได้สูงสุดๆเลยได้พี่เด้
อ่อนซ้อนพระเจ้าคืออย่างเห็น
อืม
แต่กี่สมัยกี่เห็นพระเจ้า
แม่นอยู่
เอาผู้ชายหยังคือว่าใส่เกือบส้นสูงมาสั่นข่อยว่า
ใส่เพิด
มันบ่แม่นมันเป็นอันนั้นส้นเสมอกันแหม
เออเออ
แฟชั่น
เออ
สายัณห์สัญญารุ่นพุ่นอิหยังเฒ่าๆเฒ่าๆเขาเจ้าใส่
เขาเรียกแฟชั่น
เอาแฟชั่น
รุ่นนั้น ก็เกิดใกล้เพิ่นอยู่ใกล้เคียงเพิ่นอยู่แม่นว่าจั่งใดก็ได้ ก็ได้ไปเบิ่งเขาเจ้าอยู่
มันก็จะแสดงดูสิ
ใส่กางเกงขาบานเด้ ต่อมาก็มาขาม้า
เอาก็ไป
ต่อมาอีกก็มาเดบบ่ผู้ชายก็เอิ้นว่าจี้โกบ้านเฮา
อืม
แม่หญิงก็ว่าจี้กี
ขาเลี้ยวๆน่ะบ่
เออ คันว่าเดบว่าหยังบ้านน่ะวัยรุ่นเขาเอิ้น
แบบเขาไล่ขาเต้นความหัวบ่ได้ <laughs> เพราะว่ามันดึงไว้เนาะ
มันฟิตหลายติ
มันผิดหลาย
อืม
แต่ว่าอันกางเกงอัน
เล็บขุนชั้นมีบักอือป่ะ
ฮะ
บักอือ
อือก็มีหมดนะ
จะไปเห็นบ่อยวิตามินทั้งนั้นด้วยน่ะ
เห็นอยู่แต่ว่าอยู่ไกลก็เลยบ่ไปเอา
เอายื่นเอา
บ่มักยากไม่กิน
วิตามินทั้งนั้นนะเนี่ยกินเยอะ
โอ้ผักหลายค่ะ
บ่ได้จ้า พี่น้องทั้งหลายจะเป็นแซ่บคักแซ่บแน่
แบ่ง
เออมันอือ
ไปหูเสียเอา
อือทอดแบบนี้
ขาดอีหยังสิ
อันนี้บ้านนอกเอิ้นผักหัวเสีย กรุงเทพฯ เอิ้นใบ
หูหู
ใบสาบเสีย สาบเสียอยู่บ่
สาบเสือก็ผักอีเทิงพุ่นเนาะ เออ สาบน่ะ อันนี้หูเสือเนี่ย
หูเสีย
เออ บ่แม่นหัว
เสียหาหยังคือหูน้อย
มันก็เป็นคือเรื่องเนี่ย ในลักษณะ
เสือน้อย
รูปร่างของหูมันจะเป็นแบบนี้ สังเกตเบิ่งหูเสือเป็น กินกันไปบ่ว่างดอก
ใหญ่นี่ก็กองกินอยู่
โคลาหวานเลยไหม ได้กระดูก ก็แรกก็แรก เพิ่นมาเล่นกับเฮา เพิ่นดีใจ เพิ่นได้กินกระดูก
แต่ว่า
หูเสือนี่ หูเสือ
กินข้าวกินเอาเบียร์
หูเสือห่อกับซุปหน่อไม้ เคยกินหรือเปล่าคะ
นี่อะไรเนี่ย เม็ดเนี้ยมันไม่ไปสักที
เข้าใจไว้
หยัง
กัดดูดิ กัดโชว์ดิ
หวานหวาน
หวานหวาน พริกหวาน
โอ้ บักพริกจ้ะนี่ บักพริกไง ลองกันนะ
โอ้ วาย
ลองดูสิ ลูกบักใหญ่เลยนี่ ลูกบักใหญ่ ลองเบิ่ง ลองดูว่ามันแซ่บ
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
พอ พอบักพริกนะ
สมัครมันจะปอดปอด
ขาจังนี่นะ รู้สึกขาจังนี่ มีคนเจ็บตัวป่ะ
ลูกเตรียมตัวไว้
เจ็บตัวขามัน
เดี๋ยวอย่าง
แล้วเป็นคนญี่ปุ่น
จัง ขาจังกู
ขังจ้า
ว่าไงก่อน
ขาจัง ขังจ้า
ขาจังกู
เอาไปเลย ผู้บ่าวกูขึ้นเป็นยังไง
ผู้บ่าวกูกบอยากกินก่อน
โอ้ย บ่แม่นดอก เป็นของจังแบบนี้
เราที่คนญี่ปุ่น ก็คือขาจังกู
แล้วคือขาจังกูเล่น
เออ
มาดีเจ๊เปา
จังแน่หนึ่งว่าว
มาดีเจ๊เปา ลูกเสือด่ากูก่อน
ท่าดีทีเหลว
เออ ญาติติ๋มว่าให้นะ
เออ สุดยอดเลย
ขาจังกู
ขาจังกู
ขาจัง ขาจังนี่จะเป็นขาจังคักบ่
คนญี่ปุ่น เมาจังกูแต่เจ้า เมาจังกู
มันเมาดิมันจังหยัง
เมาจังกู
เมาจังอ่าง
เมาจังกู
ที่มีแล้วมีนะจ้า กินหนาเบิ่งไม่ช่วยไม่ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จ้า ตามไม่ช่วยมึงชาแนลนี้นะจ้า ขอบคุณค่ะ โอ้ย หัวควันเพื่อน แต่บ้านจะกินต่ออยู่พี่น้องขาอยากอาย